10 คำถามรอบรู้รอบโลก ประเทศที่ได้ชื่อว่าจัดการกับขยะดีที่สุดในโลก ถูกต้องค่ะ เยอรมนี ประเทศเยอรมนีมีจำนวนขยะลดลงทุกๆปี จนเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่สามารถจัดการและรีไซเคิลขยะได้ดีที่สุดในโลก ข้อมูลปี 2021 ระบุว่าเยอรมนีคือประเทศที่รีไซเคิลขยะมากที่สุดในโลก นั่นคือมากถึง 70% ของจำนวนขยะทั้งหมดที่ประเทศผลิตออกมา รัฐบาลเยอรมนีมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางการจัดการขยะ รวมไปถึงการรีไซเคิลขยะภายในประเทศ เหตุผลหนึ่งมาจากการออกกฎหมายและนโยบายที่เข้มแข็งทำให้ภาคส่วนต่างๆ และประชาชนมีส่วนร่วมในการแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เทือกเขาแห่งใดยาวที่สุดในโลก ถูกต้องค่ะ เทือกเขาแอนดีส เทือกเขาแอนดีสเป็นเทือกเขาที่วางตัวขนานกับด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ เป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลก พาดผ่าน 7 ประเทศตั้งแต่เวเนซุเอลา โคลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย ชิลี และอาร์เจนตินา เทือกเขาเกิดจากแนวรอยปะทะกันของแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นปะทะกันเป็นเวลาหลายล้านปี โดยแผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้กดทับแผ่นเปลือกโลกนาสกา โดยแนวเทือกเขาแอนดีสจะมีความสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี ธนบัตรมีใช้ครั้งแรกในรัชกาล ถูกต้องค่ะ รัชกาลที่ 5 29 มิถุนายน พ.ศ. 2445 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประกาศใช้พระราชบัญญัติธนบัตร ลศ. 121 เนื่องจากการค้าขายในพระราชอาณาจักรเริ่มเจริญขึ้น เพื่อประโยชน์ต่อความสะดวกของประชาชน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพิมพ์ธนบัตรขึ้นเพื่อความสะดวกในการใช้จ่าย ตรวจตา และการพกพา ธนบัตรรุ่นแรกได้ว่าจ้างบริษัทโทมัสเดลาลูของอังกฤษจัดพิมพ์ เรียกว่าธนบัตรแบบที่ 1 เป็นธนบัตรชนิดพิมพ์หน้าเดียว ออกใช้ครั้งแรกตามประกาศเสนาบดีกระทรวงการคลังมหาสมบัติ ลงวันที่ 7 กันยายน พ.ศ.
2445 มีทั้งหมด 5 ชนิดราคา คือ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท และ 1,000 บาท จนกระทั่งปี 2512 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดตั้งโรงพิมพ์ธนบัตร จึงเริ่มพิมพ์ธนบัตรใช้เองในประเทศ และดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศยูเครนแยกตัวจากประเทศใด ต้องค่ะ ประเทศรัสเซีย ในอดีตประเทศยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบัน จากนั้นได้แยกตัวออกมาเป็นประเทศของตัวเองในปี 2534 หรือเมื่อ 30 ปีก่อน พร้อมเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย โดยมีพื้นที่อยู่ทวีปยุโรปตะวันออก มีเนื้อที่ทั้งหมด 603,000 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 47 ล้านคน ปะการังเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ทะเล ถูกต้องค่ะ เป็นสัตว์ทะเล ปะการังเป็นสัตว์จำพวกไม่มีกระดูกสันหลัง อาศัยอยู่ในโครงสร้างหินปูน มีลักษณะการดำรงชีพสองแบบ คือ อยู่ตัวเดียว หรืออยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ปะการังพวกที่เจริญเติบโตในน้ำลึก จะมีลักษณะเป็นก้อนขนาดไม่ใหญ่ ส่วนปะการังที่เจริญเติบโตแบบรวมเป็นกลุ่ม จะเกิดแนวปะการังขนาดใหญ่ ปะการังเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญบริเวณชายฝั่งทะเล เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์จำนวนมาก อีกทั้งเป็นแหล่งอาหารเพื่อการเจริญเติบโต เป็นแหล่งเพาะพันธุ์วางไข่และหลบภัย ธนาคารไทยแห่งใดนำบัตร ATM มาใช้เป็นธนาคารแรก ถูกต้องค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเจ้าแรกที่นำเครื่องฝากเงินและถอนเงินอัตโนมัติ หรือ ATM มาใช้เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2526 เรียกว่าบริการเงินด่วน ทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถูกต้องค่ะ ทวีปเอเชีย เอเชียเป็นทวีปขนาดใหญ่และมีประชากรมากที่สุดในโลก พื้นที่ส่วนมากตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกตะวันออก ทวีปเอเชียมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 44 ล้านตารางกิโลเมตร คิดเป็น 30% ของแผ่นดินทั่วโลก หรือคิดเป็น 8.7% ของผิวโลกทั้งหมด ทวีปเอเชียเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์มานาน และเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมแรกๆของโลกหลายแห่ง ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถูกต้องค่ะ ทะเลจีนใต้ ทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นทะเลที่จัดเป็นส่วนหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเป็นทะเลปิดที่มีเนื้อที่ราว 3,500,000 ตารางกิโลเมตร ถือว่าเป็นพื้นที่เส้นทางคมนาคมขนส่งทางเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยจัดเป็นเส้นทางขนส่งทางเรือที่สำคัญจัดเป็น1 ใน 3ของโลก บริเวณใต้ท้องทะเลยังมีแก๊สธรรมชาติและน้ำมันสำรองขนาดใหญ่อีกด้วย นกที่มีอายุยืนที่สุด ถูกต้องค่ะ กา นกกาจัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลัง พบกระจายพันธุ์ทั่วโลกยกเว้นในทวีปอเมริกาใต้ มีลักษณะเฉพาะตัวคือมีขนสีดำสนิทเป็นเงามันเลื่อม อยู่รวมกันเป็นกลุ่มและออกหากินเวลากลางวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่แดดแรง กาจะหาอาหารโดยการซ่อนตัวในเงาของต้นไม้สำหรับการจู่โจมเหยื่อ นกกายังถือว่าเป็นนกที่มีอายุขัยเฉลี่ยสูงถึง 90 ปี นับว่าสูงกว่าสัตว์ใหญ่อย่างช้างเสียอีก ชาติที่ประดิษฐ์เข็มทิศใช้ในการเดินเรือเป็นชาติแรก ถูกต้องค่ะ ประเทศจีน ในยุคจ้านกัว ชาวจีนได้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือที่มีลักษณะเป็นแม่เหล็กนำมาประยุกต์ใช้กับเครื่องมือในการบอกทิศทางที่เรียกว่า สือหนาน มีลักษณะเป็นช้อแม่เหล็ก ตั้งอยู่บนฐานสลักตัวอักษรบอกทิศทาง ซึ่งคันช้อนชี้ไปทางทิศใต้ และปลายอีกด้านชี้ไปทางทิศเหนือ สมัยราชวงศ์ส่งมีการนำแผ่นเหล็กและฐานสลักตัวอักษรบอกทิศทางมารวมกัน เรียกว่า หลัวผาน ประเทศจีนจึงเป็นชาติแรกของโลกที่ประดิษฐ์เข็มทิศขึ้น เข็มทิศนี้ถูกนำไปใช้ในการเดินเรือในช่วงปลายทศวรรษที่ 11 ภายหลังจากการใช้เข็มทิศอย่างแพร่หลาย จึงมีการพัฒนาปรับปรุง รูปลักษณ์ของเข็มทิศให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น